เครื่องเข้าเล่มสันกาว Boway K สาม สามารถเข้าเล่มหนังสือที่มีความหนาสูงสุด หกร้อย แผ่น หรือ หก เซนติเมตร มาพร้อมกับใบเจียสันขนาดใหญ่พิเศษที่มีใบมีดถึง เก้า ใบมีด ลักษณะของหม้อต้มกาวมีลูกกลิ้งกาวหนึ่งลูก สามารถปรับระดับความหนาของกาวได้หลายระดับ ควบคุมการสั่งงานด้วยหน้าจอระบบทัชสกรีน สามารถเข้าเล่มหนังสือได้ สาม โหมด โหมดที่ หนึ่ง Manual โหมดที่ สอง Semi Automatic และโหมดที่ สาม Automatic เครื่องเข้าเล่มสันกาว Boway K สาม สามารถเข้าเล่มหนังสือที่มีความเร็วสูงสุด สองร้อย เล่มต่อชั่วโมง ในโหมดการทำงาน Automatic ตัวเครื่องสามารถปรับระดับความคมของสันหนังสือได้หลายระดับ เพื่อให้เหมาะสมกับการเข้าเล่มหนังสือชนิดต่างๆ ด้วยเทคโนโลยีพิเศษของ Boway สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องตีเส้นสันหนังสืออัตโนมัติ Boway เค สามสามศูนย์ และทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติเด่นของเครื่องเข้าเล่มสันกาว Boway K สาม